ห้าพลังผลปีศาจของเหล่าพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือผลไหนโหดที่สุด ผลแรกเนี่ยครับพลังผลปีศาจสายโลเกียครับผลมากุมากุหรือว่าผลแมกมาของอดีตพลเรือเอกอย่างอาคายนูครับที่ปัจจุบันก็ขึ้นมาเป็นจอมพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพลังผลปีศาจผลเนี่ยมันทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นลาวาได้อย่างอิสระเลยครับซึ่งจุดเด่นของพลังผลปีศาจผลนี้ครับคือเรื่องการโจมตีครับที่ว่ากันว่าน่าจะมีพลังในการทำลายล้างที่มากที่สุดในบรรดาสายโลเกียด้วยกันแล้วครับหรือว่ามากที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ ซึ่งพลังผลปีศาจผลเนี่ยแม้กระทั่งคุซันที่เจอไปนะครับยังต้องเสียขาเลยทีเดียวเชียว ผลที่สองเนี่ยพลังผลปีศาจสายโลเกียเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นผลฮิเอะฮิเอะหรือว่าผลน้ำแข็งของคุซันครับที่เมื่อก่อนก็เคยเป็นพลเรือเอกเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันก็กลายเป็นกัปตันยักษ์ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งพลังผลปีศาจผลเนี่ยมันทำให้คุซันเขาสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ครับซึ่งแม้ว่าในเรื่องของการโจมตีเนี่ยจะไม่รุนแรงเหมือนผลแมกมาก็ตามแต่ว่าเรื่องของอรรถประโยชน์ก็เรียกได้ว่าไม่แพ้แน่นอนครับเพราะว่าคุซันเนี่ยเขาสามารถแช่แข็งน้ำทะเลได้เลย ก็คือไม่กลัวน้ำทะเลแถมยังสามารถเอาน้ำแข็งมาสร้างมาเป็นขาที่ขาดไปได้ด้วย คือครบเครื่องสุดๆ ผลต่อมาผลที่สามเนี่ยเป็นผลปีศาจสายโลเกียอีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นผลพิกาพิกาหรือว่าผลแสงของคิสลูครับ ที่ณตอนนี้ยังเป็นพลเรือเอกอยู่คนเดียวเลยครับตั้งแต่พูดมา สาม คน ซึ่งพลังผลปีศาจผลนี้มันทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นแสงได้เว้ย ซึ่งแม้ว่าคิสลูมันจะดูเอื่อยเฉื่อยก็ตาม แต่ว่าด้วยความที่ว่าพลังผลปีศาจมันเป็นแสงใช่ปะเพราะงั้นพลังผลปีศาจผลนี้น่าจะเป็นสายโลเกียที่มีความเร็วที่มากที่สุดในเรื่องแล้วก็ว่าได้ คือถ้าไปเทียบกับผลอื่นผมว่าแม่งก็น่าจะเร็วที่สุดในเรื่องอยู่ดีแหละ ผลที่สี่ครับพลังผลปีศาจสายพารามิเซียครับผลซูชิซูชิหรือว่าผลแรงโน้มถ่วงของฟูจิโทระครับที่ทำให้เขาสามารถสร้างและควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ครับซึ่งพลังผลปีศาจผลเนี่ยเอาจริงแม่งโกงมากๆเลยนะมันโหดมากๆจนถึงขนาดที่ว่าฟูจิโทระเนี่ยเขาสามารถดึงอุกกาบาตจากนอกโลกให้มาชนศัตรูของเขาได้เลย คือแม่งเวอร์สุดๆแม้กระทั่งคนที่แข็งแรงมากๆอย่างโซโลตอนโดนแรงโน้มถ่วงเข้าไปยังแทบจะลุกไม่ขึ้นเลยครับผลสุดท้ายผลที่ห้านะครับพลังผลปีศาจสายโลเกียอีกแล้วครับผลโมลิโมลิหรือว่าผลป่าของพลเรือเอกคนล่าสุดอย่างเรียวคุกิวครับเป็นผลปีศาจที่ทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นป่ากลายเป็นต้นไม้ได้ครับซึ่งเรียวคุกิวตอนแรกที่เขาปรากฏตัวขึ้นมานะครับหลายคนมักจะคิดว่าเขาต้องเป็นตัวร้ายแน่ๆใช่ป่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีคนเชื่อแล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนดีอย่างแน่นอน หลังจากที่เขาเดินทางมาที่ประเทศวาโนะนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูประเทศวาโนะที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูกว่า ยี่สิบ ปี แต่ด้วยพลังผลปีศาจผลนี้ครับเรียวคุกิวเขาสามารถฟื้นฟูประเทศวาโนะได้ภายในแค่ไม่ถึงชั่วโมงเดียวเลย